สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีนาทาม channel นะครับ มื้อนี้ก็ จะไปออกมาตกปลาตกหมึก คือเก่าครับ วันหยุดเนาะ เดี๋ยวจะไปแวะ เกาะกันก่อนนะครับเนาะเอาเสบียงเอา อุปกรณ์ขึ้นไปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปพ้อกันอยู่บนเกาะอีกทีหนึงนะครับเนาะ
อ่านเสียงเปล่าอ่ะทานอ่ะ อ่านเสียงเปล่า อ่านเสียงว่าพี่ อ่านความเนี่ย
สวัสดีครับตอนนี้เราเข้ามาหอดเกาะแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะตั้งแคมป์กันแถวนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันตอนออกไปตกปลาขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ไปพ้อกันที่หมายเลยครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆ ก่อนเข้าหมายครับ สู้ๆ บรรยากาศก่อนเข้าหมาย โอ้เปิดไฟแล้ว ตอนนี้ก็รอ เบ็ดเราลงน้ำไปแล้ว รอให้ปลากด
อีกครึ่งชั่วโมงเงียบย้าย
เอ้า โถ่ ต้องร้อยใหม่สิวะเนี่ย
กดไม่น่าทำเลย ดูกันนะ ทั้งหมดทั้งปลาตกไปได้ตัว
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยยกขึ้นบนหน่อย หมึกศอกมาแล้วครับหนึ่งตัว นี
ระวังนะครับนี่อ่ะ
่ สว่างเกิน เอาศอกวัดดิ
นี่ไงศอก
โอ้โหตัวนี้ครึ่งโลได้ครับ มาพี่น้องได้แล้วศอกศอกโอเค รุ่นต่อ โดนนะครับข้างหลังกำลังงัดเลย
กูต้องเอา มัดไอ้สายลีดลงเลยเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวปลาใหญ่เขา
ไม่สู้อ่ะ ติดแล้ววะติดลอยแล้วลอยแล้ว ไม่หลับเข้ากระเบน หลับเข้ากระเบน
กูตื่นเต้นไปต้องผม
เข้ากระเบนว่ะ
หินหรือเปล่า
ไม่ขึ้น
ขึ้นไหม
เลือกแข็งเขาแล้วดิ
มันไม่วิ่งเหรอ
หิน
ไม่ใช่
มันกดไหม
ไม่ขึ้นไม่ใช่ บินเนี่ย
มันต้องวิ่งแล้ว กดไหม สู้ไหม มันสู้ไหม
ว่าจะมาลึกขนาดนี้เลยวะ เบนวะ กดอยู่
กดอยู่ ค่อยไล่
เอ้ยเดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเอ็นนะเปลี่ยนเดี๋ยวใช้รีดไปไม่ได้แล้ว ทำมันให้ใหม่ ทำไมเดี๋ยวดูเขาได้เปลี่ยนใช้รีด
หลังจากเราไปตกหมึกมาพี่น้องนี่หมึกศอกตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิย่างนี่ก่อไฟ สิย่างหมึก ศอกหนึ่งตัว มา ไปมากินมือ
กินของเขาไม่เอาพี่
สอบ
มาม่าเราก็มี มาม่ามาเยอะไหม
มีสิบ สองไปสองอะไรอยู่ในเต็นท์
ผมตัดมา 3เลย4ห่อ พรุ่งนี้ตอนเช้าตอนเที่ยงกินบ้าน
เต็นกลางเต็นกลาง เปไปนอนนี่แหละมาแรง เดี๋ยวมึงกินเศร้าขอกันไหม
ไม่ง่วงเหงาเหาซอย ไอ้ไม่ได้ตัวบ้างเหรอ
เริ่ม มาแล้วหนึ่ง
อย่างน้อยต้องมีสอง
ไม่รู้มีตัวหรือเปล่าสาวเวียดอยู่เนี่ย
ต้องมีอย่างน้อยต้องสองอ่ะ สามเลยนกกระลิง
โอ้โห สามตัวปลาแดงแล้วก็นกกระลิงหนึ่งตัว
ให้ผู้ติดตามดูนี่ว่าทะเลเรียบเป็นยังไง
ทะเลเรียบ เรียบกริบ
เรียบกิ๊บ
ในวันที่น้ำตาย
เรียบแม้กระทั่งปลา จะได้ปลาไปปนมาเนาะพี่น้องเอ้ยมือนี้
น้ำตายด้วยครับวันนี้ เหนื่อยเลย
จะนี่มาทำไม
ปลดยังไม่เสร็จเกลือ
ยังต้องแจมเข้ามาตัวด้วยเรื่องจริงๆเลยไป ยังไม่ต้องกินอีกเลยลืมบีบปากวันนี้มันเจ็บ ฉันนี่มากินอีก กินซะ
เรียบอ่ะ นี่เขากินแล้วเนี่ย เดี๋ยวตั้งก่อน ตั้งบุหรี่ก่อน ดูดแล้ววะ
ถ่ายผมก็ได้นะ
ขันงงมาแล้ว มีตัวเปล่าไม่รู้ สาวขึ้นมา
ไม่ดิ้นไม่สู้ไม่หือไม่หายังไง
ไม่หือไม่อื้อเลยเหรอ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่ใช่
โอ้โห
โอ้หนึ่งตัว
ยังได้
อาจจะเพิ่งปลดถ่ายให้ด้วย ขันงงมาแล้ว
เอาถ่ายอย่างนี้เหรอ อ๋อ เราก็
ก็ถ่ายหน้าตัวเองอยู่ตั้งนาน แต่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาอะไรเอ่ย ปลาแดงสองตัว
เป็นเรื่องความ
เดี๋ยวตัดต่อเอาเอง
มา ยังเงียบกันอยู่
ติดแล้ว
ติดเก้าขึ้นมา
มาก เฮ้ย จะโลภมากเดี๋ยวติดตามตัว
โลภมากเลย โอ้แต่ละคน หมุนกันให้มือกัน
เหยื่อหมด
ถ่ายให้หน่อย
กินแล้ว
กินแล้ว
อะไรเนี่ยหนึ่งสองอ่านเด็กแถมไอ้ตัว ไอ้ เห็นนกกระลิง มีติดมาด้วยนะ
เบาหวิวเลย อ้าวปลาอะไรวะ ไม่มีใช่ไหม
อ้าว
<laughs>
หลอกกันเอง หลอกกัน
ไป ไม่อยู่เปล่าวะเดี๋ยว ไม่อยู่แล้ววะ ไปตั้งฟังไว้ อยู่ไหม
ผมอยู่เลย
ขึ้นมา
หลุดไปแล้วมั้ย หลุดไปเลย ไม่ฟัง
กำลังหมุนกำลังหมุน
ดูเบ็ดก่อนดูเบ็ดก่อน
ดูคันเบ็ดดูปลายเบ็ด คันงงขนาดนั้น ต้องมีไซส์แล้ว
ไม่ต้องกอดิ
ถ่าย
น่าจะตัวเดียว
เอาทางนู้นนี่ข้างหลังนี่
น่าจะตัวเดียว
อ้าว
น่าจะตัวเดียวนะ อะไร ไอ้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่าถ่าย
มาแล้วครับ
อย่างนี้น่าเกลียด
มาแล้วครับ
เอาแล้ว
โอ้ปวดแขน
ปวดแขนแล้วครับ
นี
ปลาแดงไซส์
มาเลย
่
สวยๆแถมด้วยนกกระลิงหนึ่งตัว
แดงสวยๆ โอเค มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กำลังงัดขึ้นมา
รอเอ็นเคมาวะ
ปลาแดงใหญ่
โอ้โห
ปลาแดงใหญ่สองตัว
ไงวะทำไมมันไม่ขึ้น
สับคนก็กำลังเยอะ ไอ้คันนี้ก็กินแล้วเนี่ย นี่กดคันอยู่เนี่ย
หนักนะหนักนะนะสองตัวเนี่ย
หนักนะหนักนะ ขึ้นมา ปลาแดงกับขี้เหม็นตัวหนึ่ง
นี่อะไร
มีลูกแถมด้วย
จะมาถ่ายไม่เลยกำลังจะหลุดเลย ก็หลุด โอ้ยหลุดเกี่ยวนี่ปากเลย
เนี่ยหลุดไปแล้ว
โอ้นี่เกี่ยวเข้าไปในปาก
หลังจากเขาไปตกปลามาแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับพี่ เดี๋ยวสิได้ปิดคลิปไปซ้ำนี้กันเด้อ สวัสดีครับ